약속했던 단 한 사람도.
สวัสดีแฟนๆซีรีส์ Alchemy of Souls ทุกคนค่ะ หลายคนคงดูซีซั่นแรกจบแล้วเนาะ หรืออาจจะดูจบไปหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้คงตั้งตารอซีซั่น2กันอยู่ใช่ไหม ซึ่งหลังจากที่ซีรีส์เขาถ่ายทำกันเสร็จปุ๊บ เขาก็ปล่อยทั้งทีเซอร์ปล่อยทั้งโปสเตอร์ออกมารัวๆไม่ได้พักเลยค่ะ บางช่วงอ่ะก็ปล่อยออกมาติดๆกันรายวันก็มี จนอยากจะแซวนะคะว่านี่ถ้าซีซั่นแรกอ่ะเขาปล่อยพลังเวทกันเก่งแบบนี้ แบบที่ปล่อยโปสเตอร์ขนาดนี้เนี่ย บอกเลยว่าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแดโฮอ่ะมันน่าจะจบไปตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วล่ะค่ะ เราไม่ต้องมานั่งรอซีซั่น2แบบนี้ แต่ก็ว่าไม่ได้นะ เพราะพอได้ดูทั้งโปสเตอร์ทั้งทีเซอร์ของซีซั่น2แล้วเนี่ย ติงรู้สึกว่า เฮ้ย มันต่างจากภาคแรกว่ะ พระเอกมันดูdark dark เข้มๆขึ้นนะคะ สายตาดูมีความแค้น และประโยคคำพูดที่ปล่อยออกมาของพระเอกอะอารมณ์ประมาณว่าอยากจะปะทะซะเหลือเกิน พร้อมจะบวกกับทุกคนมากๆนะคะ ฉะนั้นติ่งว่าเราคาดหวังฉากแอคชั่นและก็ฉากการต่อสู้ รวมถึงการสาดพลังเวทใส่กันในซีซั่น2นี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าจะจัดใหญ่จัดโตกว่านั้นนะคะ ก็คือให้เกิดสงครามระหว่างตระกูลไปเลยก็ยังได้ค่ะ เพราะแค่ปมเนื้อเรื่องที่เขาใส่ไว้ในภาคแรกอ่ะมันสะสมมามากพอแล้วค่ะ ถึงเวลาต้องปะทุสักที ทั้งตระกูลต่างๆที่ขัดแย้งกันอย่างชัดเจนแล้วนะ ทรงริมเองก็มีความผิด สำนักจินก็อยากได้ลูก จินมูก็อยากได้พลังของหินน้ำแข็ง ถึงเวลาเปิดหน้าแลกได้แล้วค่ะ หมดเวลาจะมาปั่นกันแล้ว หรือถ้ายังไม่สู้กันอีก เดี๋ยวติ่งจะเปิดเพลงบัวลอยให้ฟังนะ แต่ไม่ต้องถึงมือพี่บัวลอยก็บวกกันได้ค่ะ เพราะถ้าดูจากภาพตัวอย่างแล้วก็ทีเซอร์เนี่ย โดยเฉพาะพระเอกที่ปล่อยของออกมานะคะ หลายๆภาพเหล่านี้คาแรคเตอร์พระเอกดูโหดขึ้นมากค่ะ และสังเกตว่าเกือบทุกรูปอะพระเอกต้องถือดาบติดตัวไว้ตลอดเวลา พร้อมรบสุดๆ รอยดาบที่เปื้อนเลือดเอ่ย สายตาที่ดูมีความแค้นสุดๆ และที่สำคัญก็คือเขามาพร้อมกับพลังของหินน้ำแข็งค่ะ จางอุกรอบนี้พูดเลยว่าพร้อมที่จะ fight กับทุกคนนะคะ พร้อมที่จะชนทุกคัน เพราะว่าพี่แกขับฟอร์จูนคุกกี้ และยิ่งพอมาเจอกับประโยคคำพูดของพระเอกในทีเซอร์ตัวอย่าง มันทำให้รู้ค่ะว่าเหตุผลที่พระเอกมีความแค้นแล้วก็ต่อสู้นั้น ก็เพื่อปกป้องนักสู้ ผู้หญิงที่เป็นทั้งคนรักแล้วก็อาจารย์ของเขา ภาษากายของพระเอกที่มองมาที่นักสู้มันเลยเป็นแบบรักแล้วก็อยากปกป้อง แต่ประโยคเดียวกันนี้ก็ทำติ่งสะดุ้งเหมือนกันนะคะ เพราะท้ายประโยคมันบอกว่าเขาปกป้องไม่ได้ แถมยังบอกต่ออีกว่าแล้วจะปกป้องใครได้ ซึ่งมันก็น่าจะหมายความว่าเขาได้เสียนักสู้ไปแล้วหรือเปล่า ซึ่งก็น่าจะหมายถึงนักสู้ในร่างมูด็อกนะคะที่เสียไปอ่ะ แล้วพระเอกคงรู้สึกผิดที่ปกป้องไม่ได้เลยพูดไปแบบนั้น แล้วฉากต่อมามันก็มาเฉลยค่ะว่า คนที่ทำร้ายนักสู้น่าจะเป็นจินมูยอดนักปั่น เพราะฉากหลังจากนั้นน่ะ เราก็จะเห็นว่าพระเอกได้บุกเดี่ยวไปถล่มสำนักชอนบูกวนของจินมูซะฝุ่นตลบ และคนแรกที่พระเอกต้องต่อสู้ด้วยก็คือองค์รัชทายาทค่ะ ซึ่งองค์รัชทายาทแกคงหูเบาไปหน่อยค่ะเลยโดนจินมัวปั่นให้มาต่อสู้กับจางอุกแล้วมายืนบอกจางอุกว่าดาบของเจ้ามันเต็มไปด้วยความแค้นแล้วสุดท้ายองค์รัชทายาทคงได้ rematch กับพระเอกอีกรอบนะคะหลังจากซีซั่นแรกเคยประลองกันแล้ว แล้วใน teaser ก็ยังตัดมาให้เห็นค่ะว่าหัวหน้าสำนักจินแล้วก็ซอยุนก็อยู่ในสนามรบนี้ด้วยซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าสองคนนี้จะมาแจมศึกนี้ด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากชุดของคนที่ซอยุนกำลังสู้ด้วยน่าจะเป็นคนของจินมูค่ะถ้าอย่างนั้นแสดงว่ายุนมาช่วยจางอุกหรือเปล่า ส่วนนักซูในร่างเนี้ยน่าจะโผล่มาหลังจากการต่อสู้กันที่ชอนบูกวันค่ะแต่ไม่รู้นะคะว่าเป็นไงมาไงนักซูถึงมาอยู่ในร่างนี้ได้อันนี้ก็ยังคงเป็นความลับอยู่ และที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ นางสวยเหมือนเดิมนะแต่ดูไม่โหดเหมือนเดิมค่ะทั้งสายตาท่าทางต่างๆดูไม่ใช่คนเดิมที่เราเคยเห็นกันในตอนแรกเลยแถมรูปที่ปล่อยออกมาสงสัยนะคะว่าทำไมแววตาของนางดูว่างเปล่าขอภาวนาอย่างเดียวจ้ะขออย่าให้บทนางต้องความจำเสื่อมเลยนะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสังเกตว่าหินหยินหยางที่อยู่ในซีซั่นแรกเขาปูไว้ซะดิบดีนะคะว่าเป็นไอเทมที่ต้องอยู่คู่กันถึงจะมีค่าและซีซั่นนี้ก็น่าจะเป็นไอเทมสำคัญค่ะเพราะทั้งปกที่ปล่อยออกมาก็มีหินหยินหยางแถมชุดที่พระนางใส่ในโปสเตอร์นี้ก็ใส่ชุดเป็นสีของหินหยินหยางเช่นเดียวกันหรือว่าหินหยินหยางจะเป็นไอเทมที่ทำให้พระนางเขาตามหากันจนเจอก็ได้ค่ะ อีกไอเทมลับนะคะที่เราสังเกตเห็นในโปสเตอร์อันนี้คือกำไลอันนี้ค่ะมันคงไม่ใช่กำไลธรรมดาธรรมดาแน่ๆเพราะแสงไฟจากอัญมณีมันทิ่มตาเราค่ะยิ่งกับไฟหน้ารถฟอร์จูนคุกกี้ซะอย่างนั้นด้วยสีฟ้าแบบนี้แล้วนะคะเราเลยขอมโนว่ามันคือหินน้ำแข็งที่พระเอกให้นักสู้ไว้เพื่อปกป้องนักสู้ไม่ให้ร่างนักสู้กลายเป็นหินไปซะก่อน และคนสุดท้ายค่ะขวัญใจสาวๆในเมืองแดโฮก็คือซอยุนที่รักของติงเองที่ปล่อยโปสเตอร์แยกออกมาแล้วนะคะแต่ทำไมหน้าตาพี่แกดูเศร้าทุกรูปเลยค่ะคุณพี่ไม่รู้ว่าเพราะอกหักหรือว่าเพราะหนอนที่ฝังอยู่ในร่างอะแต่ก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะพี่จะสู้กับใครก็ได้แต่พี่ห้ามตายนะคะ กว่าซีรีส์เรื่องนี้จะ on air ก็วันที่ 10 ธันวาคมนี้ค่ะ ติ่งว่าเขาคงปล่อยโปสเตอร์แล้วก็ teaser ออกมาเรื่อยๆนะคะ และถ้ามีประเด็นอันไหนที่น่าสนใจอีก เดี๋ยวติ่งจะมาทำคลิปเมาท์มอยกันอีกทีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย